สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขมราฐออนทัวร์ครับ ครับผมช่วงนี้นะครับ ช่องเขมราฐออนทัวร์เฮาก็จะได้เปลี่ยนมาอัปเดตเรื่องการทำถนนครับผมก่อสร้างถนนสี่เลนครับจากจังหวัดอุบล จากตัวจังหวัดอุบลครับมาเส้นทางอำเภอเขมราฐของจังหวัดอุบลราชธานีครับ ช่วงนี้เขมราฐออนทัวร์ก็จะได้มาอัปเดตการทำถนนสี่เลนครับ ส่วนเรื่องการท่องเที่ยวเราก็จะหยุดไปก่อนครับเพราะว่าช่วงนี้ต้องอัปเดตเรื่องการทำถนนครับของ กรมโยธาจังหวัดอุบลราชธานีครับ กำลังเร่งขยายช่องทางจราจรครับขยายจากสองเลนเป็นสี่เลนครับผม จากตั้งแต่โตจังหวัดอุบลครับ มาสู่อำเภอเขมราฐครับผม ขยายทั้งสองฝั่ง ทั้งสองช่องทางจราจรครับ ขยายออกไปอีกอย่างละ สองเลนครับจากปกติ สองเลนกลายเป็นสี่เลนครับผม ก็จะอัปเดตประมาณหนึ่งเดือนครับผมจากการ ก่อสร้าง ถนน ระยะประมาณ หนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ จากตัวจังหวัดอุบลไปถึงอำเภอเขมราฐครับผมโดยประมาณครับประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรครับ ครับช่วงนี้ เขมราฐออนทัวร์ก็จะมีแต่คลิป การทำถนนครับผมให้พี่น้องไปเบิ่งกันครับอัปเดตไปเรื่อยๆครับผม ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องครับที่ยังคอยติดตามให้กำลังใจกันมาโดยตลอดครับ เดี๋ยว ช่วงว่างๆครับอาจจะมี แหล่งท่องเที่ยวครับผมอาจจะไปได้ทำคลิปบริเวณแหล่งท่องเที่ยวให้เบิ่งเช่นเคยครับแต่ช่วงนี้ต้องขออนุญาต อัปเดตการทำถนนไปก่อนครับ